รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมทั้งท่านปลัดกระทรวงและ มงคลของหลวงพ่อ แปดของมนุษย์ ซึ่งวัดศรีโสดาพระรามหลวงในนามส่วนภูมิภาคซึ่งได้รับมอบหมาย จากพระเดชสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีบรรพชาอุปสมบทราษฎรบนพื้นที่สูง หรือบนชาวหรือว่าชาวเขานะครับ ที่อยู่ในถิ่นทุ
ไม่ต้องเบียดกันไม่ต้องเบียดกันนะครับเดินเป็นแถวแถวช่างภาพจะได้เก็บภาพ
ประกอบพิธีเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ
นำมือลงแถวตรง เอามือลงครับมือลง
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในนามของข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนที่มาร่วมพิธีอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลื้มปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จพระบูรณ บูรพมหากษัตริย์ราธิราชดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยาธิและอุปัทวันตราย
ครับและหลังจากนั้นนะครับประธานในพิธีจะ
เหลืองให้แก่พวกเธอทั้งหลาย ทุกรูปตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปขอให้คุกเข่าขึ้น
20 ถึง 25 นาที ช่วงนี้ถ้าท่านผู้บริหารนะครับจะรับน้ำหนองขอนิสัยขอศีล10เป็นสามเณรโดยบริบูรณ์
กล่าว เปล่งวาจาขอ ไตรสรณ
สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
กับท่านผู้ว่าของเราครับ ท่านเป็นพุทธมามกะเป็นศิษย์ทุกวัดนะครับในเชียงใหม่
ปูผ้ารับประเคนเอาไว้นะครับ ให้ ขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ
กล้องมือถือในแต่ละมุมขอก่อนนะออกจากมณฑลพิธีกลางนะบันทึก